สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะจับของเล่นที่อยู่ตรงหน้าเรามาเปิดโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่เริ่มแรก ผู้โชคดีท่านแรกก็คือ a dog แน่ ตาแดว ตกไหม จะตกหรือเปล่า เรียบร้อยเพื่อนๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไป นี่ Robot Apple มาสอง ตัวพร้อมกันเลยนี่ อุ้ยทำไมตัวนี้ไม่ส่ายหัว โอ้ my god ส่ายหัวไม่ได้แล้วเหรอ ว้าว โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปดีกว่านะ Crocodile นี่ crocodile ของเรา ว้าว โอ้โห จะร่วงหรือเปล่า นี่ crocodile ที่ จอมดื้อจอมซนของเรา นี่ ว้าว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  นี่อะมันมาสองตัวก็ให้มันเล่นพร้อมกันสองตัวไปเลย นี่อู้ว้าว สนุกจังเลยทำไมมันสนุกแบบนี้ทุกคนดูดิ ว้าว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  โอ้ทุกคน เอาล่ะทุกคนไปก่อนนะ อย่าลืมถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย